สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะตอนนี้แอดมินพาท่านผู้ชมนะคะมาอยู่ที่วัดอินทรวิหารนะคะ
เออ เออ
สำหรับตัวเลขนะคะดอนปู่ตาเข้าหกหกสองนะคะพี่น้อง
จ้าเข้าใจลูก
เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันนะคะว่างวดนี้เพิ่นจุดธูปแล้วได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม
ยาดอกลูกให้เขาใช้เอกสารเขาก็ได้เป็นหนึ่งของแม่ดอกลูก
ค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมตัวเลขตัวเลขของดอนปู่ตานะคะหกเอ่อหกหกสองพี่น้องนะคะ หางเดียวเม็ดเดียวนะคะ สำหรับงวดนี้เพิ่นไปจุดมาแล้วนะคะ ได้มาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันนะคะ ว่าเพิ่นได้มาได้เลขตัวใดเนาะคะท่านผู้ชม
นางนาง
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันนะคะ นมัสการค่ะ
อื ม เจริญพรโยม มาเอาไปแนวทาง เอาแนวทางไปปัน เอฟ ซี ทั้งหลาย
อ่ะมาถึงทีหลังนมัสการครับ
เออเออจะได้พรเออ
หลวงตา ครับ
เออ
ได้ยินมาตั้งเลยปะ
อืม
เป็นครับ
อืม เพราะว่าเพิ่นไปเอา น้ำปู อืม
ค่ะ
บ้านเจ้าบ้านนี่ละ เพิ่นไปเฮ็ดทางอืมได้ไปขอปูได้ไปจุดธูป ได้สามโตตรง
งวดที่ผ่านมา
ค่ะ
ๆงวดที่ผ่านมานี่
บ่ครับ ได้หกหกสองเลยบ่ครับหลวงตา
ได้หกหกสอง เต็มเต็มเลย
ครับ
ไปย่างอยู่เดียวนี่ก็ย่างคือเก่าอยู่
ครับ
เลขตัวนั้น มานี่เพิ่นก็เลยไปว่าเพิ่นผู้ในบ้านเพิ่นถือก็เลยไป อ่าเส้นบายเพิ่น
โอ้ไปแก้บน
เขาเออไปแก้บนเพิ่น
ครับ ไปเลี้ยงปู
ครับ ก็บ่ได้ว่าที่ไปแก้นั่นเจ้นี่ดอกเพิ่นว่านั่น ถ้ามันถือแล้วก็เลย ไปแก้บนเพิ่นซื่อๆ
ครับ
เออ ก็ได้ไปจุดธูปจุดนี่ละเทียนเนี่ยได้มา
เพิ่นก็ไปขอตอบ่ครับหลวงตาอืม
ขอต่อขอต่อมาก็ได้ได้อืม ในเลขมา
ค่ะ
เพิ่นได้มามือใดล่ะหลวงตา
ได้มามือเศร้านี่
ครับ
อ่า เพิ่นมาได้มามือเศร้านี่เลขสามโต
ครับ บอกญาติโยมไปยังหลวงตา
เออบอกญาติโยมกันสิซื้อก็ซื้อนี่คือเป็นแนวทางเลย
ครับ
อ่าอันนี้ก็ อยู่กับความเชื่อพวกให้เฮานี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นให้มาสามโต เลข คือสองสี่ห้า
ครับ
สองสี่ห้าถ้าได้ซื้อสองตัวก็สี่ห้าห้าสี่ อืมสี่สองสองสี่ไปเท่านั้นตัวเบิดเท่านั้นเด้
ครับ
ค่ะ
อืมเลขเพิ่นให้มานี่คือเป็นเลขเจ้าปู
เจ้าปู่ดอนปู่ตา
หลักบ้านอืมปูตาหลักบ้าน บ้านเมือง แต่เฮานี่เพิ่นให้มา
ค่ะ
นี่คือคำแม่นเป็นงวดกะเพิ่นให้กับเป็นงวดที่สอง
แสดงว่าพ่อจำนี่เพิ่นกับ ได้ตัวเลขมากก็มาบอกหลวงตาเลยบอกครับ
เอ่อไล่ตัวเลขก็บอกมาบอกหลวงตาถึงสองคนนั่นล่ะมาบอกอืมเพิ่นออกมานี่
อืม ครับ
นี่เพิ่นเขียนมาให้นี่
ครับ
อืมเอาให้พอเขียนเบิ่งกันนะนี่
ครับ
นี่ล่ะอืม
เพื่อแบ่งปันเนาะหลวงตาเนาะ
เพื่อแบ่งปันเป็นแนวทาง
ครับ
เออ
เพราะว่างวดที่แล้วก็ได้
เออ งวดที่แรกนี่บ้ามันซ้ำจับว่างพุ่นละตะปูเพิ่นให้นั่น
ครับ
เออ
อืม เพิ่นก็จุดธูปขอคือเก่าเนาะหลวงตาเนาะ
จุดธูปขอคือเก่า
ครับ
เพิ่นจุดธูปขอคือเก่าคือแต่ไปเฮ็ดหนทองหนทางพุ่นน่ะเพิ่นก็เว้าหลายความอยู่หรอก
ครับ
ปานจับว่างหวัดดีค่ะ
เออ เออจับว่างตัวสองหกหกสอง
ครับ
ผู้เจ้าของเจ้ากวนเพิ่นก็บ่ได้ซื้อดอกมันออกแล้วหัวตำแป้นอยู่จักสามเทื่อพุ่นน่ะ
อันนี้สองสี่ห้าบอกค่ะงวดนี้
อืมสองสี่ห้างวดนี่ อืม อันนี้คือ บอกเราเก่าพวกอิฟซี่
ครับ
อืม
ค่ะ
เผื่อเพิ่นโชคดีนะเนาะหลวงตาเนาะ
อ่ามันโชคดีฮะเพิ่น
ครับ
ให้อีกครั้งที่สองมาลูกหลานงูเงาเต้าตุนนึกจังไดล่ะเพิ่น ไปเส้นบายเพิ่น
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าสิบนบายสารเพิ่นดอกแต่ว่ามัน ผู้อยู่พี่เพิ่นไปทึกแท่บ้านทึก
ค่ะหลวงตา
ก็เลยไปเส้นบายเพิ่นไปว่าขอบคุณเพิ่นก็ว่าง่าย
เพิ่นเลยให้โชคต้องงวดจังซี่เนาะค่ะ
อืมนี่ให้โชคต่องวดมา
ค่ะ
หาก่อนกับแนวนี้ล่ะงามเลขตัวนี้เพิ่นซุ่ม วนจำเพิ่นว่านั่น
ครับ
ห้าก้อนก็ให้หกหกสองตรง
อืม ให้หกหกสองตรงตรงงวดก่อนงวดที่มามาหนูวันที่สิบหก
ๆงวดนี้สองสี่ห้านะคะท่านผู้ชม
อืมสองสี่ห้า
แสดงว่าญาติโยมบ้านเฮาเพิ่นก็รอตัวเลขตัวนี้เนาะครับเนาะ
ล้อตัวนี้มืออื่นกะหลวงตากะสิได้
ครับ
ปล่อยให้ญาติโยมที่มาจากหัน
ครับ
โอ้แสดงว่าเลขตัวนี้ยังบ่ทันได้ปล่อยให้แอดมินก่อนแม่นบ่คะนี่
มันคือ บ่ท่านได้ปล่อยให้ไผนี่เอ็ดมินบ่ท่านได้ปล่อยให้ไผทั้งใด
ค่ะ
อืม
ได้มาใหม่
ได้ไม้ไม้สดๆนี่ก็ถามอยู่พ่อเซียนมามาบ่
สดๆ ครับ
ค่ะ
ที่ ก็คุยกันอยู่กับ เจ้าอาวาสเพิ่นนี่ล่ะบ่ว่าเพิ่นบอกว่าบัดมาฮอดแล้วทมไร่พระท่านแห่งพัดว่าเพิ่นพาว่า
ครับ
โอ
<laughs> สม้แม่นแท้หลวงตา
ย เออ คันดวงตาจมหาไผมันต้องมาเออเพิ่นจับว่าง
ปานจับว่างอีหลีตัวนี้ค่ะ <laughs> ปานจับว่างนะคะท่านผู้ชม
อืม เออเอา นี่ละสามตัวคันเลขสองตัวค่ะ
ครับ
หันนะเออ
ให้ ให้ตัดเอาเนาะครับเนาะ
ตัดเอา
สองสี่สี่สอง
เออ
สองห้าห้าสอง
กระเบิดเท่านั้นอืม
สี่ห้าห้าสี่
อืม เออ อืมแต่บาง งวดนี้กับประจำวันกับเขาคือเขา
บ่ครับ
ห้าสี่ สี่ห้าคือกับเขาคือกัน
อืม ครับอืมตรงเด็กประจำวันของหลวงตาพร้อม
เออเรียกประจำวันพร้อมเออ
ครับ
ห้าสี่
สองสี่ห้า สองสี่ห้าเลขประจำวันห้าสี่นะคะเนาะ
อืม อืม นี่เลขประจำวันเนี่ยห้าสี่นี่
ครับ
เออ
นะเดี๋ยวผมจะ
เออ
วงกลมให้ เอฟ ซี เนาะเด็ก ห้าสี่
อืม
เนี่ยมันตรงกับประจำวัน
เออ
อ่ะวงกลมให้ตัว ห้าสี่
เออ
นะครับสามตัวก็ให้จัดได้เต็มเต็ม
เออ นี่ละสามตัวจัดเต็มเต็มเลย
ครับ
เออ สามตัวก็นั่นละ อันนี้ซึ่งเป็นเลขซุ่มตัวตัดออกจากตัวนี้ไป
ครับ
อืม อันนั้นเลขใน เลขประจำวันเขาสี่ห้าห้าสี่
ค่ะ
อืม อันนี้เขา ห้าก้อนกับเขาคือกันแต่ว่าดวงตา เมื่อน้ำมันซุ่มเอฟซีหลาย
ยังบ่เสือบ่ครับ
ฮะ
ครับยังหลวงตายังบ่เสือเนาะครับงวดก่อนที่ผ่านมา
เออ ยังพ่อในเสื้อนี่งวดนี่บ่ห้อยมือก็สิเบิดหลายบาทอยู่เด้
แต่ว่างวดนี้ ครับ
วันนี้ขอต่องวดนะคะเนาะ
เออ เออหาเพิ่นให้ต่องวด
สามโตแคนแคน
หาได้สร้างได้แปลง
ครับ
วัดว่าร่ามนี่ก็ท่านบ่ท่านได้เฮ็ดนี่
สองสี่ห้านะคะท่านผู้ชม
อืม
ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะหลวงตาเนาะ
เออเออหยิบไปแล้ว
ครับ
อืม
อ๋อหลวงตาไว้
เพื่อ
อืม
มันจะได้ก็ค่ะ
เออหยิบไปแล้วของบ่หลายดอกมันนัก
ครับ
ยิบไปแล้ววะค่ะหลวงตา
หยิบไปแล้วเออใบหนึ่ง
ครับ
มันบ่หลายอืม
ค่ะ
นะ
พอได้เสี่ยงได้หยังนี่ล่ะเออ
ครับ วันนี้เนาะครับเนาะ
เออมันบ่แน่อืม
อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้เฮ็ดกำแพงล้อมวัดเนาะครับเนาะ
เออเออเออลำวัดได้ได้สร้างเนี่ยอยากให้มันเจริญอยู่ดอกมันบ่ท่านมีหยัง
ครับ ครับ
เออยังเห็นว่าพระพระพุทธรูปกับบ้านบ่ท่านได้อยู่ห่มอยู่เงาอยู่
ครับยังว่ามีหลังคา
ค่ะ
อืมยังบ่ท่านมีหลังคาอืม
เนาะครับเนาะ ครับ
หลวงตาว่าหยิบไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม
เป็นตัวเลขหลวงตาที่บอกบุญมากนะครับ
เออ
เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากร่วมทำบุญนะครับกับวัดบ้านหนองไผ่นะครับกับทักทายแอดมินมาได้ด้วยครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์หกสี่ เบอร์ยังก่อนเจ็ด
ศูนย์หกสี่สามเก้าหก
ศูนย์หกสี่สามเก้าหก
เก้าสองแปดศูนย์
เก้าสองแปดศูนย์ โต้เดียวแขนแขนน้องตาวัน
เอาตัวเดียวแคนแคนนี่
ครับ
คือเป็นเลขเจ้าปู เจ้ารักบ้านรักใช้ใจบ้านเพิ่นให้มากงวด
ครับ
ค่ะ
ก่อนนี่ก็ให้เต็มเต็ม แต่ว่าหากซุ่มลูกหลานอยู่ในบ้านนี่เพิ่นก็บ่จังไดล่ะอืม
ค่ะ
คนอยู่ทางไกลก็โทรมาเอาเลยแม่นบอกครับ
ยัง
<laughs> ครับ
ยังบ่ทันได้มาทางไหน
ครับ
หอเขามามื้อนี้ก็รอท่ายิบซี่อยู่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
เออพอมาบ่ก็จมหาอยู่กับบ่ทันโดนก็เลยมา
ครับ
ค่ะ
เออ
อืม
มามาคุยกันนี่เช่นมามาบ่ไม่เพิ่นมาบ่มาดอกเออเพิ่นว่าเอฟซีบ่มาดอก เอ้ยมันคือคิวแท้ดาพัดว่า
ค่ะ
เออ
ปานจับว่างเลยเนาะค่ะหลวงตา
อ่ะสาธุสาธุเนาะหลวงตาเนาะขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเนาะหลวงตาเนาะ
อ่า
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับตัวเลขของดอนปู่ตานะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เข้าสามตัวตรงๆนะคะหกหกสองนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ หางเดียวเม็ดเดียวสองสี่ห้าสองสี่ห้านะคะ ตัดเล่นนะคะก็จะเป็นสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองห้าสี่สี่ห้านะคะอ่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผู้ใดที่ติดตามรับชมแล้วอย่าเฝ้าไปใส่นะคะ แอดเจ๊ตังมีของดีนะคะ มาฝาก เอฟ ซี นะคะ เป็นของดีของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับท่านใดที่มีความศรัทธาปู่นะคะ ผู้ใดอยากได้ของดีของดี มาฝาก เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเลยนะคะ ว่าของดีของปู่มื้อนี้แอดมีหยังมา แบ่งปัน เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ